แม่ว่าได้
พี่จักก็ว่าดีครับ
ยูตะและน้องเฟิร์สนัดกันไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ แต่ว่าคุณแม่ลืมถ่ายรูปหน้าสวนสัตว์นะสิ แต่ว่าจะสนุกขนาดไหนและจะเห็นสัตว์อะไรบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เราก็ถือว่าทุกท่านสละสิทธิ์ในจุดไปนะครับเราไม่สามารถย้อนกลับไปดูได้นะผ่านแล้วเชิญผ่านเลยนะครับฝากติดไฟครับจะได้เกี่ยวกับเกี่ยวกับครับผมก็แนะนำให้ทุกท่านลงชมลงดูกันทุกจุดไปนะครับมันจะได้ทั่วสวนสัตว์เลยนะครับสามารถลงชมได้นะครับ
พี่เฟิร์สเป็นไงบ้างคะ
ได้ไหมครับพี่ถ้าไม่ได้ข้างหน้ายังว่างอยู่นะฮะ
ยูตะเป็นไงบ้าง
นะครับด้านหน้ายังว่างอยู่
ยูตะเป็นไงบ้าง
สนุก
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
สนุก สนุกเสียงใหญ่
โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วออกเดินทางนะครับนะสำหรับที่ไปด้วยนะครับนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ
หางของใครนะเมื่อกี้นี้ที่เห็นน่ะ
นู่นหางยีราฟอยู่นู่นแล้วก็นกกระจอกเทศ
เฮ้ยซีบ้ามาลายเหรอ ไปดูตรงนู้นนะดูตรงนู้นมี โอ้ยตัวอะไรอ่ะ อันนี้เรียกว่าตัวอะไร
อยากไปดูตัวอื่นบ้างอะ
อยากไปดูตัวอื่นบ้างอ่ะนู่นจีราฟคอยาวอยู่นู่น
เห็นไหมยีราฟไปหลบมุมกันอยู่ตรงนี้ คอยาวมากเลยคอยาว
อยากไปดู
ไม่ได้เราเข้า
ไปใกล้ๆเหรอ
<laughs> อยากเข้าไปข้างใน
ตัวเลยวะ
มันก็อย่างนี้แหละอันนี้เรียกว่าตัวอะไรคะเด็ก
แกะค่ะ
ๆยูตานี้เรียกว่าตัวอะไรครับ
แกะ
No.
แก่ง
แก่ง
แกะค่ะ
แกะค่ะ ยูตาบอกเอา ไปแล้วเหรอ เอาไปเด็กๆไปดูเสือกัน
มีหมาป่าด้วย
มีหมาป่าด้วย หมาป่าด้วย
แกะตัวสีดำนั่นเอง
อ๋อ จริงมันไม่ใช่หมาป่า บ๊ายบายค่ะพี่แก สิงโต
อาหารมาแล้วจ้า
เลือกเลยจ้าคนนี้ดีหรือว่าคนนี้ดี คนนี้ไม่มีเนื้อ เอาคนนี้แล้วกัน ไปเร็วไปดูตัวนู้นกันตื่น อุ้ยไปไหนอะ
เธอลูกเธอสนใจน้ำตกอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาให้มาดูสิงโต อุ้ยสวยจังตาเห็นไหมนั่นน่ะสวยจัง
ยูตาไม่สนใจเสือแต่ยูตาสนใจ
สิงโต
นะคะ
สบายดีไหม
มันจะออกมาของน้ำตกเนี่ย
น้ำตก นู่น ยูตาชอบน้ำตกนะจ๊ะ สิงโตอยู่นี่จ้ะดูน้ำตกจ้ะ เรากำลังจะไปดูอะไรกันครับ หมีอะไรนะ
หมีแพนด้า
โอเค ซื้อตั๋วก่อนนะจะดูหมีแพนด้า ผู้ใหญ่50 บาท หลับห้อยๆแบบมากเลย ยูตาเห็นแพนด้ายัง เห็นแพนด้ายังมันนอนหลับอยู่บนโขดหินนะเห็นยัง เห็นมันหลับปุ๋ยเลยไหม อ๋อเบาๆแม่ขอโทษ หันมามองเหรอหันมามองแล้วเหรอ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ โอเคโอเคโอเค ห้ามใช้เสียง
A few moments later.
ป่า
อยากเอาหมีแพนด้า
ยืมของพี่เฟิร์สก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราลองไปซื้อ
มาดูโคล่าเราอยากได้หมีแพนด้า เอามีเด็กร้องอยากได้หมีแพนด้า
ให้น้องอุ้มหน่อยค่ะ
ให้น้องอุ้มหน่อย
ไม่ใช่อันตัวแต่อยากได้จริง
อยากได้จริงๆเดี๋ยวไปซื้ออันนี้ให้อุ้มก่อนนะอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อนเร็ว
อุ้มไปก่อนนะให้อุ้มไปก่อน
ใช่ไม่ได้อยากได้ตุ๊กตานะ
ไม่ใช่
ไปไม่ได้หรอกลูกเขาต้องอยู่ที่นี่เขาต้อง
มาดูตัวนี้
ป่า
ยูตะทำไมต้องอืมอืมอืมด้วย
ก็เนี่ยน้องอยากได้หมีแพนด้าเลยใครไปซื้อมา
แต่น้องไม่เอาอยากได้ตัวจริงๆอีกตัว
ตัวจริงๆเหรอ ตัวจริงๆจะว่าจะเคี้ยวไม่ได้
ให้น้องอุ้มหน่อยได้ปะให้น้องอุ้ม5 นาทีแบ่งกัน
ไม่เอา
ทำไมครับให้
อยาก เราอันอยากเอาอยากได้อัน อยากได้จริงๆอันที่
เอาไปยูตาไป
มันมีทำท่าหลายแบบไม่ได้ทำท่าอย่างนี้อย่างเดียวมันมีหลายแบบ อยากได้
เอาละเอาละ
ทำดีๆขึ้นบันได
หยุด เพนกวินจ้า ไปดูเพนกวินกันจ้า ยูตาไปเดินข้างๆยายสิ ยูตาเห็นเพนกวินยัง
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
นู่นตรงนู้นหลายตัวเลยลูก ไปดูดิ ไปยืนตรงนู้นสิ ติดรหัสอ่ะ
เฮ้ยสองตัวนี้
พี่วะเพนกวินมองพี่ใหญ่เลยอ่ะ ยูตาเอาแพนด้าให้พี่เฟิร์สถือก่อน อันนี้มันแพนด้าของพี่เฟิร์สนะ สลับกัน เดี๋ยวแม่จะลงไปซื้อให้ใหม่แล้วเร็วๆ เดี๋ยวไปเอาแพนด้าอีกตัวหนึ่งเร็วๆ ยูตาเอาแพนด้าไปให้พี่เฟิร์สก่อน
สลับกันถือได้ไหมคะ
ทำไมอันนี้เป็นของพี่เฟิร์สนะ ใช่ยูตาต้องขอบคุณพี่เฟิร์สแล้วก็ต้องคืนพี่เฟิร์สไปถือบ้างแบ่งกัน เร็วๆ เร็วๆ แสบไหมล่ะ อืม แสบ
สถานีที่12ฮะไปถึงนะช้างไม่อยู่แถวทะเลสาบห้วยหนองตองบึ้งนะ
เย้
หนทางออก
ไปซื้อหมีแพนด้า หมีแพนด้าเป็นเหตุ ขอสรุปดราม่าหน่อย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
แต่เอาหมีแพนด้าตัวแรกหนูไป
หนูซื้อหมีแพนด้าตัวนี้ใช่ไหม แล้วยูตะก็ไปเอาของพี่เฟิร์สมาใช่ไหม ใช่ไหมครับ แล้วขอพี่เฟิร์สยัง ขอแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณพี่เฟิร์สยัง นานอ่ะแล้วดีกันหรือยังครับ ตอนนี้
กันแล้วแต่มันได้ตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วว่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่าตัวเมื่อกี้เลยอ่ะ
happy เนาะ happy
กดกริ่งติ้งติ้งต้อง subscribe ติ๊งติ๊ง